ไม่มีความสุขและดาวก็บอกกับตัวเองว่า เราคงจะอยู่ให้เขาไม่มีความสุขอย่างนี้ตลอดไปมันคงเป็นไปไม่ได้ดาวก็เลยยุติความสัมพันธ์นะคะ วันนี้ดาวก็จะมาเล่านะคะ ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะคะ ดาวถึงเลิกกับสามีคนไทยนะคะ แล้วก็มาเจอกับสามีฝรั่งคนนี้ แล้วก็แต่งงานกันปัจจุบันนะคะ ถ้าไม่อยากมีชีวิตที่ล้มเหลว แล้วก็ชีวิตที่แย่แบบดาวนะคะ ในตอนที่ดาวเป็นวัยรุ่น เดี๋ยวดาวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ โรงงาน ดาวทำโรงงานดาวก็ได้เจอนะคะ กับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งคนนี้แหละค่ะ ซึ่งซึ่งเป็นคนที่อยู่ในความทรงจำของดาวตลอดเวลา ถึงตอนนี้นะคะ ก็ยังเป็นความทรงจำที่แบบเลิกกันมานานแล้ว ก็ยังเป็นความทรงจำอยู่ ทำไมรู้ไหมคะ ตอนนั้นนะคะ เขาก็มาจีบดาวใช่ไหมคะ ตอนนั้นดาวอายุ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็คบกัน สอง ปีนะคะ ก็ตัดสินใจแต่งงานกันนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ก่อนที่จะแต่งงานเขาเป็นคนที่ดีมาก เสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็ช่วยงานบ้านดาวทุกอย่างนะคะ เลิกจากโรงงานมานะคะ เขาก็มาช่วยดาวนะคะ เก็บน้ำยางนะคะ คือแบบประมาณว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดเลยนะคะ ในในตอนนั้นคือทุกวันนี้ก็ยังระลึกถึงเขาอยู่นะคะ รู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงเป็นคนดีขนาดนี้ เพราะเขาบอกว่าเขารักดาวมาก ดาวก็ตัดสินใจแต่งงานกับเขานะคะ พอเราแต่งงานกันเราใช้ชีวิตด้วยกันอยู่สามปีนะคะ แล้วเราก็เลิกกันค่ะ ความที่เรารักมากนะคะ เรารักเขามากที่สุดเลย เขาเป็นสามีคนแรกในชีวิตนะคะ แล้วดาวก็เกิดความหึงหวงเขาค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรดาวก็จับผิด ไม่ว่าจะทำอะไรดาวก็จับจ้อง เขาทำอะไรก็ไม่มีความสุขในชีวิตเลย ทะเลาะกันบ่อยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะความใจร้อนค่ะ ดาวเป็นคนใจร้อนและเป็นคนที่โมโหง่ายนะคะ แล้วก็แบบไม่ฟังเขาเลย ตรงนี้นะคะ เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตที่เราไม่มีความสุข และดาวก็บอกกับตัวเองว่า เราคงจะอยู่ให้เขาไม่มีความสุขอย่างนี้ตลอดไป มันคงเป็นไปไม่ได้ ดาวก็เลยยุติความสัมพันธ์นะคะ เชื่อไหมคะว่า ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาเป็นคนดีมากค่ะ เขาเป็นแฟน เป็นสามีที่ขยันมาก ทำมาหากินเก่งนะคะ แล้วก็ให้ดาวเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ แล้วก่อนจะไปทำงานนะคะ เรามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ออกจากโรงงานนะคะ แล้วเขาก็มาสร้างชีวิตกับดาวด้วยการขายลูกชิ้นทอดนะคะ ตามหมู่บ้าน แล้วก็วิ่งไปทั่วๆนะคะ ในตอนนั้น เขาเป็นคนขยันมากนะคะ แล้วดาวก็รักเขามากนะคะ แล้วทำให้ดาวเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ฟังเหตุผลเขา นี่คือเป็นสิ่งที่ดาวอยากจะบอกกับคนหลายๆคนนะคะว่า เป็นสิ่งที่แย่สำหรับดาวมาก ถ้าเกิดว่าใครกำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าแฟนเราเป็นคนดีอยู่แล้ว แล้วเราแบบไปจับผิดเขาไปจับจ้องเขานะคะ สำหรับตัวดาวเอง เคสของดาวเอง ดาวรู้สึกเสียดายเขามากเลย รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีที่ที่สุดในชีวิตเลย แล้วแล้วเราเป็นคนที่ไม่ดีเองอะค่ะ อารมณ์ร้อนนะคะ ไม่ฟังเขาไม่มีเหตุผล จึงทำให้เราจบความสัมพันธ์พอเราเลิกกันนะคะ เชื่อไหมคะว่าชีวิตดาวดิ่งนะคะ ไม่มีเขาทุกอย่างเหมือนกับโลกแตก อยู่อยู่เขาอยู่บ้านดาวใช่ไหมคะเรามาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างความทรงจำมันยังอยู่กับดาวเสมอในตอนนั้นนะคะ แล้วก็ความดีงามของเขามันยังอยู่ในหัวใจ นะคะ คือคนดีดาวมาเจอคนดีแล้วอะค่ะ ในตอนนั้นแต่ดาวอะค่ะ เป็นวัยวัยรุ่นเนาะอายุยี่สิบสองพอแต่งงานเนาะ แล้วมาถึงอายุยี่สิบห้าก็วางแผนกันไว้อย่างดี ว่าเดี๋ยวอายุยี่สิบห้านะคะ เดี๋ยวผ่านอายุยี่สิบห้าไปก็อายุอายุยี่สิบหกก็จะมีลูกกันก็แพลนกันไว้อย่างเงี้ยค่ะ เชื่อไหมคะว่าสุดท้ายเลิกกันก่อนในตอนที่อายุยี่สิบห้าปี นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ดาวจะมาบอกว่าชีวิตของดาวล้มเหลวแล้วก็แย่มากในตอนนั้น ดาวอยากจะเป็นอุทาหรณ์นะคะว่าใครมีรักดีๆแล้วรักษาเอาไว้ให้ดีงามนะคะ อย่าเอาแต่ใจนะคะ ผู้หญิงอย่างดาวเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากยอมรับผิดมากๆเลยนะคะ ทีนี้ห้าปีนะคะถึงได้มาเจอรักกับสามีชาวต่างชาตินะคะ เป็นอะไรที่แบบ จมดิ่งแล้วก็กว่าจะฟื้นขึ้นมานะคะ มันยากสาหัสมากในตอนนั้น แต่ดาวก็ได้ฟื้นขึ้นมาได้นะคะ หมายถึงจิตใจฟื้นฟูตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เรื่องดาวก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่อาจจะได้บทเรียนดีๆนะคะ ว่าอารมณ์ร้อนใจร้อนหรือว่าจ้องจับผิดในคู่ของตัวเองก็จะได้บทเรียนนะคะ ส่วนดาวเองก็ได้รับบทเรียนอย่างแสนสาหัส แล้ววันนี้ก็มองย้อนกลับไปคือ ถ้าเป็นย้อนไปได้ดาวก็จะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่นะ